หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนทำอะไรกันอยู่เอ่ย เอ๊ะวันนี้เด็กๆของคุณครูติ๋วน่ารักหรือเปล่านะ เด็กๆคะทานข้าวกันหรือยัง วันนี้นะคะทำไมคุณครูติ๋วถึงนับเลขมาให้เด็กๆฟังรู้หรือเปล่าเอ่ยรู้ไหมคะน้องเฟย่า ไม่รู้หรอคะ แล้วน้องทาซานล่ะอยากรู้ไหมว่าทำไมคุณครูติ๋วถึงนับเลขมาให้เด็กๆฟังวันนี้ ไม่อยากรู้หรอเฮ้ยนิดนึงสิ คุณครูติ๋วรู้นะว่าน้องซีน่านอยากรู้ใช่ไหมคะ ที่คุณครูติ๋วนับเลขให้เด็กๆฟังวันนี้ก็คือ คุณครูติ๋วจะมาสอนเด็กๆในการเรียนรู้ค่าจำนวนนับเลขจากน้อยไปหามาก เด็กๆรู้ไหมคะว่าค่าจำนวนไหนน้อยค่าจำนวนไหนมาก ถ้าเด็กๆอยากรู้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะแต่ยังไม่ไปตอนนี้ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันเด็กๆมาร้องเพลงกับคุณครูติ๋วหนึ่งเพลงก่อนดีไหมคะเพื่อเรียกพลังมาให้เราได้มีความรู้สึกอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะพร้อมไปกัน หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบ ลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบลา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  สนุกแล้วล่ะสิ เด็กๆขาเด็กๆรู้ไหมคะเพลงที่คุณครูติ๋วร้องเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรเอ่ยน้องเทียนว่าเพลงอะไรคะ เพลงนับเลขเหรอเกือบถูกค่ะลูก น้องไอหนาวขาเมื่อกี้เด็กน้องไอหนาวได้ฟังกับคุณครูติ๋วไหมคะเพลงอะไรเอ่ยเกี่ยวกับตัวเลขเลยค่ะ อะไรนะคะเพลงนับเลขเยี่ยมมากค่ะเกือบถูก น้องซิดนีย์ว่าในเพลงของคุณครูติ๋วมีเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขสี่ล่ะคะโอ้เยี่ยมมากเลย น้องไบรท์น้องไบรท์อยู่ไหนเอ่ยเสียงแว่วๆใช่เสียงน้องไบรท์ไหมคะลูกมีเลขอะไรมั้งคะ เลขเก้าโอ้โหเก่งมากเลยค่ะใช่แล้วค่ะในการนับเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ใช่ไหมคะเป็นตัวเลขที่เด็กๆรู้จักอยู่แล้ว น้องๆอนุบาลสองนี้นะคะคุณครูหลายท่านชมมาว่ารู้ค่าจำนวนหนึ่งถึงยี่สิบเลยทำไมเก่งอย่างนี้คุณครูรู้ได้อย่างไรนั่นหรอก็รู้จากที่เด็กๆเรียนเทอมที่หนึ่งแล้วส่งการบ้านไงล่ะคะเห็นไหมล่ะคุณครูรู้นะว่าเด็กๆทุกคนมีความตั้งใจ เอาละค่ะเมื่อเด็กๆรู้ค่าจำนวนแล้วนะคะคุณครูติ๋วก็จะมาบอกเด็กๆค่ะว่าเลขตัวไหนมีค่าน้อยตัวไหนมีค่ามาก เด็กๆคะเราจะไปเรียนรู้จากเกมกันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆไปเล่นเกมกับคุณครูติ๋วเลยค่ะ ไปเลย
เด็กๆคะเรามาเล่นเกมเรียงเลขกันเถอะกันนะคะ เด็กๆจะเห็นเลขอยู่สามจำนวน มีเลขห้า เลขสาม เลขสี่ เด็กๆบอกคุณครูติ๋วได้ไหมคะว่าเลขอะไรมีค่าน้อยที่สุดในสามจำนวนนี้ เลขอะไรนะคะน้องเทียน เลขสาม ถูกต้องแล้วค่ะเลขสามมีค่าน้อยที่สุด เราจะนำเลขสามมาเรียงไว้ข้างหน้าเลยนะคะ เหลือเลขอยู่สอง ตัวค่ะ เลขห้ากับเลขสี่ น้องเดอะคอปว่าเลขอะไรมีค่าน้อยกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะเลขสี่ เราจะนำเลขสี่มาใส่ช่องที่สองนะคะ เหลือเลขอีกหนึ่งตัวคือเลขห้า เลขห้าจะมีจำนวนมากที่สุดในเลขสามจำนวนนี้ใช่ไหมคะ เรานำเลขห้ามาไว้ที่ช่องสุดท้ายเลยค่ะ เด็กๆดูเลขสามจำนวนนี้นะคะ สาม สี่ ห้า เรียงได้ถูกต้องหรือยังคะจากน้อยไปหามาก เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูอีก สามจำนวนนะคะ เด็กๆตอบคุณครูติ๋วสิคะว่ามีเลขอะไรบ้าง เลขอะไรนะคะน้องคอปเตอร์ เลขเจ็ด เลขอะไรคะน้องลิปดา เลขเก้า และเลขอะไรนะคะน้องไอหนาว เลขแปด ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆคะเลขสามตัวนี้ เด็กๆว่าเรียงได้ถูกต้องหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ น้องแซกบอกว่ายังไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ไหนเรามาลองเรียงใหม่สิคะว่าเลขอะไรมีจำนวนน้อยที่สุด ถูกต้องแล้วค่ะน้องซีนอน เลขเจ็ดมีค่าน้อยที่สุด เราจะนำเลขเจ็ดมาไว้ตรงวงกลมข้างหน้าใช่ไหมคะ เหลืออีกสองตัวค่ะ เลขเก้ากับเลขแปด เลขอะไรมีค่าน้อยกว่ากันคะน้องต้นเตย เลขแปด ใช่แล้วค่ะ เรานำเลขแปดมาไว้ตรงช่องกลางใช่ไหมคะ อีกหนึ่งตัวค่ะน้องเอวา ใช่แล้วค่ะ เลขเก้าจะอยู่ช่องสุดท้าย เพราะเลขเก้ามีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะว่าเรียงได้ถูกต้องหรือยัง เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เยี่ยมมากเลยค่ะ เรียงจากน้อยไปหามากถูกต้องค่ะลูก ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ เห็นเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขสิบหก เลขสิบห้า และเลขสิบเจ็ดใช่ไหมคะ สามจำนวนนี้ เลขอะไรมีค่าน้อยที่สุดคะน้องคอปเตอร์ เลขสิบห้าเหรอคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เรานำเลขสิบห้ามาไว้ที่ช่องแรกเลยนะคะลูก ต่อไปเลขอะไรคะ น้องแซกว่าเลขอะไรนะคะลูก ใช่แล้วค่ะ เลขสิบหก เลขสิบหกนำมาไว้ที่ช่องถัดไปเลยค่ะลูก น้องทาซานขาเลขอะไรคะ สุดท้าย ใช่แล้วค่ะ เลขสิบเจ็ดนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลย เรามาดูกันใหม่นะคะว่าเรียงได้ถูกต้องตามลำดับจากน้อยไปหามากหรือยัง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอ้โห เรียงได้ถูกต้องเลยค่ะ ทำไมเด็กๆอนุบาลสองเก่งอย่างนี้คะ คุณครูติ๋วขอตบมือให้อีกหนึ่งครั้งค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะลูกๆค่ะเล่นเกมของคุณครูติ๋วทั้งสนุกทั้งง่ายใช่ไหมคะการเรียนรู้ค่าจำนวนไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะเด็กๆสามารถนับอะไรก็ได้ที่บ้านผลไม้ ของเล่นหรือดินสอสีเทียนก็ได้นะคะนำมากองไว้สามกองกองไหนมีจำนวนน้อยกองไหนมีจำนวนมาก เด็กๆฝึกเล่นฝึกเรียนบ่อยๆก็จะพัฒนาสมองของเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะการเรียนรู้สามารถเรียนได้ตลอดเวลาค่ะลูกนับอะไรก็ได้ไม่ใช่เรื่องยากเลย เด็กๆคะวันนี้คุณครูติ๋วไม่มีการบ้านให้นะคะแต่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทบทวนเรียนเพิ่มเติมเด็กๆจะได้พัฒนาสมองของเราให้มีความแข็งแรงและก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูติ๋วขอบอกเด็กๆว่าเด็กๆเก่งมากเลยตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานและไม่ซนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณครูติ๋วขอฝากแค่นี้แหละค่ะลูกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าดีไหมคะลูก อะไรนะคะยังไม่อยากให้ครูติ๋วไปเหรอได้คุณครูติ๋วขอฝากอีกนิดเดียวถ้าอย่างนั้นก็คิดถึงนะอยากเจอดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อจะได้ต่อต้านกับโรคภัยต่างๆที่มีอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์แค่นี้โรคภัยก็ไม่มาใกล้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ครูติ๋วไปได้ยังคะ ได้แล้วเหรออนุญาตเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ รักนะทุกคนบ๊ายบาย